ใหญ่ได้ประประชาประชาสัมพันธ์แล้วเนาะ
ประชาสัมพันธ์นะครับ
อืมครับ
อย่างพันที่งานเรา
ครับ
ถ้าที่คิดว่ายางตัวเอง หาย
ครับ
ก็ขอให้มาติดต่อรับได้ที่ผู้ใหญ่สมพงษ์เริ่มใสบ้านฉลีตำบลตรวจศรีลงจังหวัดสุรินทร์
ครับ ครับ ก็ถ้าคิดว่าเป็นยางของตัวเองนะครับ ก็มารับได้นะครับ
ครับรับได้
ครับ
มันมันอยู่แบบไหนนะ
คุณละไงผมเคยเพิ่เข้ามันกันแน่ นี่การเนี่ยเพิ่กันแน่ช่วยบอยไปกับกำลาบอง ก็ยัง
โดบนะไอ้เพื่อที่ได้ละเลย
อันนั้นแรกอันนั้นบอยแม่สนจังบอ
เพื่อที่ได้ละเนี่ย
โมงครับ
ประมาณแปดโมงกว่าๆเช้า
แปดโมงเช้าเนาะ ครับ
ส่งหลานไปโรงเรียนกลับมาก็วิ่งมาดูนามาเจอพอดี
อืมไอลักษณะที่เขามาซ่อนไว้เนี่ยเขาซ่อนยังไงครับ
เขาเขาปิดไว้ครับเขาปิดไว้
ครับ
ใบหญ้า
แล้ว
ยังยังแล้วก็หน่อยคนเลิกอีกเลยอยู่มาหอนเนาะ
ก็บอกแล้วไอ้เลิศน่าเลิศทุนแข่งกัง
ตรงนี้แหละครับ เจ้าแล้วก็โจรถโจรจอรถปุ๊บ
นี่นั่นมันขึ้นไปอาเกกันแน่ละ
นี่ไงวะไงวะเราคนนี้เราจะแม่ปล่อยนี้ปล่อยนี้เลยลงกับลงที่
โอ้
ไปรถลากโบว่ะลากมันว่ะปัดเอ้ยพูดเอาตรงลง
ดิ้งจังเท่น่ะด้วยแต่พูดเรื่องละกินมันมาใส่กี่อย่าง
ไอ้นี่เคยไปซึมช่วยกระเจาะรงเลี้ยงเหรอเด้
ต่อแต่ประหารเองมันยัง
เปียกเลยหรือเปล่ามีกระโจมเลย
เอามวยตุกเยอะประมาณสามสิบโลสี่สิบโลก็ไอ้นี่เด้งเนาะจริงๆไอ้บีบีอะเนาะจริงๆนะ
คือเลยคือ
คือเลยไหมนี่เลยแน่ผมโดผมโด
เนาะ ไอ้กำลังไอ้กูไอ้กูมอมมาช่วยช่วย
เก็บมาหมูกินไปแย่แม่ของคนถึงย่ำ
เจ้าได้เจ้าถือต่อย
ไป
บางที่
รอย
ในตื่นเนาะ
ภาพไอ้คือโมงไงโมนเป็นตะกร้า
มันก็ยังกับพ่อที่ได้เด้
เฮ้ยกลางนี่ให้ใจพื้นเลยเนาะ
ไปสว่างแล้วนะยี่พื้นนี่เรื่อง
แต่เก็บให้ใต้กับพื้นให้ไปคือไอ้โดนโยกเก็บให้ใต้เพื่อเก็บเทงจังหวะว่า
ติดต่อเองผมเจ๊กับพื้นนี่
โดนรถมายี่ไป
ของมองบอกของมองบอก
โอ้
โดนเจ๊แล้ว
ไปรถมาไปละ
โอ้ตรงนั้น
ที่ว่าหนักประมาณกี่กิโลครับนี่
สามสิบกิโลได้
สามสิบกิโลได้เนาะ
ค่ะ
โอ้ครับ ก็ช่วงนี้ยางก็ราคาด้วยเนาะมีราคาด้วย
ยี่สิบกว่าบาท
ครับ เป็นไปได้ไหมว่าอ่ามันมีการลักขโมยยางครับ เป็นไปได้ไหม
ก็เป็นไปได้ค่ะ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ เป็นไปได้
อืม
ไม่ใช่แค่เที่ยงเลยเลยไม่ติดเยอะแล้ว มันมันรู้ได้เนี่ยจริงๆเนี่ยพวกเลยไข่